สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชาฉลองครบรอบ 7 ปี น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของผมแล้วเนาะคือตอนนี้มันเป็นวันที่ 27เป็นวันเสาร์เนาะเป็นวันปิดลีก PVP นะสำหรับ ruby ใครที่จะเก็บก็ผมว่าเก็บเลยนะโคลาโบก็จะมาในอีกไม่นานนี้นะเนาะ แต่ใครที่ต้องการแสงมืดอย่างเงี้ยก็สุ่มเลยนะ แต่สำหรับผมผมจะรอโคลาโบหน้าแล้ว ผมไม่รู้นะว่ามันจะเก่งหรือว่ามันจะกาก หรือเกียร์จะเก่งนะ แต่ผมรู้อย่างเดียวคือผมต้องดองไว้อะ <laughs> ดองไว้ก่อนนะ นี่ผมก็มี600 ruby เนาะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ แต่ว่าวันนี้ผมก็มาสุ่มอันนี้ก่อนนะ จำนวน2รอบมาไอดีนี้ก็ไม่ต้องการตัวอะไรนะ ก็อยากได้ดาวินชีแล้วก็ ดูริยางเนาะสองตัวนี้แหละประมาณเนี้ย ส่วนมูลผีจีนที่ผมได้แล้วนะในคลิปที่แล้วเนาะ ก็ถือว่าดีมากเลย เจมเวท มาเจมเวทก็มานะคลิปที่แล้ว ผมจำได้ ยุคหิน3ตัวแล้ว4 5เอ้ยดารุมาก็เก่งนะแต่ว่างั้น6รอบ ก็ combo ได้เนาะไอดีหลักผมก็ใช้อยู่นะ มารอบที่2คือผมอยากให้โคลาโบน่ามันตัวดีๆเนาะ ส่วนตัวนะผมอยากได้อุ๊ยทำไมมันสีม่วงหมดเลยเนี่ยอาจจะตัวดีก็ได้ คือเดือนหน้าผมอยากได้ตัวละครที่แบบ สาย damage ธาตุน้ำน่าจะดีนะผมว่าธาตุน้ำน่าจะดีอยู่แต่ ถ้าธาตุน้ำมาอาจจะติดเวต้ายากอยู่แหละแต่ไม่รู้อะรอดูตัวอะไรก็ได้ขอแค่เก่งๆไว้ก่อนนะ กี่รอบวะเนี่ย3 4 5ยูนิคอร์นมาเยอะจัง6อ้าวเกลือ ก็มีประมาณนี้เนาะไอดีผม โอเคก็ไปเล่น PVP กันสักหน่อยนะ คือถ้า PVP คืนนี้ผมก็น่าจะได้อีกประมาณ160 ruby นะ ผมมีแผนว่าผมจะ เติมแพ็กเกจ ruby ที่เป็น200กว่าบาทเนี่ยอันนี้คุ้มสุดแล้วนะ เกม LINE Rangers แบบแพ็คนี้คุ้มสุดแล้วนะผมว่าตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะแต่ว่ามันคุ้มจริงๆอ่ะ200กว่าบาทได้ตั้ง400 ruby เลยนะ ถ้าเกิดเราจะไปเติม ruby โดยตรงนี่มัน ruby ละบาทเลยนะคิดอย่างนั้นเลย คือแต่อันเนี้ยแค่200กว่าบาทอะแต่ได้400 ruby อะแต่เราก็ต้องขยัน login หน่อยเนาะแค่7วันเองนะ มา ถ้าเกิดอาทิตย์นี้ผมได้เท่าไหร่วันเสาร์นี้160ผมก็จะมี700กว่า เกือบ800แต่ว่าผมน่าจะไปฟาร์มเพิ่มน่าจะได้800 ruby ก็พร้อมสำหรับโคโลโบนาแล้วนะโคโลโบนานี่จะมาวันที่29มั้ง อันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่าเกมมันจะปิดเซิร์ฟใช่ไหมวันที่29อ่ะ ก็น่าจะมีอัปเดตอะไรเยอะอยู่นะมีทั้ง guild raid มีทั้งเพิ่มคลังตัวละครแล้วก็เพิ่มคลังเกียร์นะอย่างละ100เนาะ ก็เป็นการอัปเดตที่ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็น่าจะมาพร้อมกับตัวโคลาโบแหละผมว่านะ มาเล่นอีกสักรอบแล้วกันเนาะ ไอดีนี้ก็ผมก็จะดันให้ถึงเพชร2นะคือเพชร1ผมยังไม่เคยขึ้นเลยนะไอดีเนี้ย ผมว่าผมจะดันอยู่นะแต่ว่าไม่มีขนนกลุงอ่ะ ยังไม่ได้เล่นหอคอยเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ไปเล่นเนาะส่วนกบดำก็พร้อมแล้วนะกบดำมี12มั้ง แต่ถ้าเกิดเดือนหน้ามันเป็นโคลาโบที่ไม่เก่ง แล้วผมเปิดไม่ได้อะไรสักอย่างนี่แหละผมอาจจะปั้นเอเลนแม็กนะ โอ้ยทีมนู้นโหดเกิน โอ้เจสสิก้าเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะ คือเจสสิก้านี่ปั้น max แบบไม่ต้องลังเลเลย คือถ้าผมมีกบแบบ 4-5 ตัวผมก็ยัดนะเอาจริงๆคือมันใช้ได้นานแน่นอนอ่ะ มันเป็นตัวแบบยืนหลังแล้วแม่งโกงชิบหาย ยืนหลังแล้วก็สอยแนวหลังทีมเราด้วยนะมี buff อมตะมีฮิวเลือดด้วยโอ้โห คือสุดอะพลังโจมตีนี่ก็ เป็นตัวยุคใหม่เลยนะ ผมว่าใช้ได้ยาวๆอะเจสสิก้าแสงเนี่ย ใครได้มานี่ ยัดกบเลยนะ <laughs> ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอะ หายากนะตัว damage ที่จะ มาเนี่ยในธาตุมืดแสงเนี่ย ถ้าเป็นอาม่านี่มันเก่าไปแล้วเนาะถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยก็ปั้น max ก็คุ้มแหละแต่ว่า ยุคนี้มันค่า stat มันน้อยแล้วไงแต่ว่าเรื่อง skill เรื่องความเก่งกาจอาม่าก็ไม่เป็นสองรองใครนะ แต่ทีมนู้นแม่งเอ้ยทำไมเลียวมัน โหดจังวะ โอ้โหแผงหลังอย่างเยอะพัดดีไหมเนี่ย เจอเอเลนอีก ใช้ทีม2ได้ไหม ผมไม่มีธาตุน้ำเนี่ย มีบอสเคมันยิงไม่เข้าอ่ะ ผมก็อยากได้ดาวินชีอยู่นะแต่เมื่อกี้ก็เปิดไปก็เกลือเนาะตามที่เห็นนะโอ้ดูดาสตันดิ คนนี้นักเรียนก็คือแตก <laughs> คนนี้ของผมป่ะเนี่ยไม่รู้มันน่าจะเป็นของผมแหละไอ้ดาวินชีมันก๊อป ดาวินชีนี่ก็ดีอยู่นะเอามาเสริมทีมเนาะ ปั่นป่วนได้ดีเลยนะ คือไม่มีตัวอะไรดาวินชีก็คือตอบโจทย์ทุกอย่าง <laughs> อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวดาวินชีจัดให้ แต่มันก็บางอยู่นะถ้าโดนแบบพวกไทกะยิงนี่ก็หายเลยแหละ หายแบบทีเดียวอะทีเดียวบินอะ มาเอาขนนกหมดแล้ว มาภารกิจ โอเคอีก2ขนอีกทีนึง มา ตื้อตื้อเติด มาเอ้าทำไมทีมนู้นมีตัวบินไม่เอา คือผมมีผีจีนนะแต่ว่า ผมไม่อยากสู้เท่าไหร่ ตัวบินมันเก่งนะในช่วงเนี้ย ไม่รู้ว่า GM ปรับอะไรมานะแต่ว่ามันอึดขึ้นอะทุกตัวเลยนะ น่าจะมีปรับอะไรแหละมั้งแล้วก็ตีป้อมแรงด้วยนะตัวบินเนี่ย ผมก็เลยไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่นะถึงแม้จะเป็น140แบบเอ็ดเวิร์ดเงี้ยผมก็ข้ามได้ก็ข้ามนะ แต่ถ้าทีมภาคพื้นเขาแบบ ไม่ค่อยเก่งจริงๆแบบ ตัวแบบบ้านๆจริงๆอันนี้ผมก็สู้อยู่นะเพราะว่าเราก็เน้นจบเร็วอะเนาะตัวบินมันก็ทำอะไรไม่ได้เยอะแหละ แต่ถ้าตัวบิน max นี่โอ้โหข้ามได้ให้ข้ามเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากข้าม โอเค เจมืดนี่ก็เป็นตัวที่เก่งนะ เก่งแบบพอๆกับอาม่าเลย แต่ว่าใช้คนละทางเนาะ เจมืดจะเน้นแบบป่วนนะเนี่ยดูดิ คือมันเสกทุกธาตุอะเจมืดกับดัตนี่คือไม่ต้องพูดอะ ป่วนแบบป่วนคู่อะยืนคู่กันนี่น่าจะแบบ โอ้โห ทีมเราไม่ได้เล่นเลยนะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห มึง เจมืด แต่ว่าถ้าปั้น max นี่ผมว่าก็ต้องคิดหนักอยู่นะ เพราะว่ามัน ไม่ใช่ตัว damage ไง แต่ถ้าทีมเราคิดว่าเรา damage ทีมเราพอแล้วเราก็ปั้น max ก็คุ้มอยู่นะเจมืดอ่ะ cooldown มันแค่กี่วิเอง12วิใช่ไหมถ้าเกิด max ก็6วิ คือถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะ ถ้าเทียบกับแสงมืดยุคใหม่ๆนี่เนาะ ส่วนใหญ่มันชอบออกมาที่13วินะ แต่ว่ามีเดือนนี้แหละที่ออกมา11วิเนาะเหมือนกับ โยมิแล้วก็อาม่านะ โอเค แต่โยมิอาม่ามันก็ 2-3 ปีแล้วไง มันก็ไม่ค่อยดีแล้ว แต่ว่าบาวแสงเนี่ยมัน เสียอย่างเดียวนะ skill มันไม่ค่อยแม่นอ่ะแล้วก็แร่เยอะไปหน่อย ผมว่าถ้าแร่สัก 1,400 1,500 นี่กำลังดีเลยนะ โอเค ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับผมก็ ruby ก็จะเก็บรอโคลาโบแล้วนะ600 ruby เนาะก็น่าจะได้จาก PVP อีก100กว่าๆนะ ก็เป็นประมาณ 600-700 ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะ แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยผมจะเติมแพ็คนี้นะ แต่เดือนนี้ผมไม่เติมแล้วกันผมว่าผมเติมเดือนหน้าก็ได้เนาะ400กว่าบาท เอ้ยไม่ใช่400ดิ200กว่าบาทเนาะ โอเคมาเช็คความพร้อมของกบก่อน คือผมก็มีประมาณ10กว่าตัวนี่มั้งกบอะ13ตัว หอคอย14ประมาณนี้ประมาณ14ตัว แล้วก็มีห้องทดลองอีก ห้องทดลองผม มันติดอะมันยังไง <laughs> แร่ไม่พอนั่นแหละ นี่อีก3ตัว ก็เท่าไหร่16 17โอ้ก็ประมาณ20อะ20ได้อยู่แหละเดือนหน้า แต่ก็ต้องรอลุ้นเนาะว่าผมจะเปิดได้ไหมนะ ถ้าเปิดได้ก็อาจจะปั้น max ถ้ามันเก่งจริงๆนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็แน่นอนเอเลน max เอเลนนี่ก็อยากปั้น max อยู่นะ ก็โอเค ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ คือตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่200กว่า sub แล้วเนาะ คือมันเร็วมากๆเลยสำหรับผมนะ ภายในเดือนหนึ่งผมเพิ่มมาโอ้โห100กว่า sub อะตอนแรกผมมีประมาณ50กว่า sub เองมั้ง คือไอคลิปนั่นน่ะไอคลิปอะไรนะ ไอ4เทคนิคอะไรนั่นน่ะ มันโคตรดังเลย10,000วิวอะคือผมตกใจมากเลยนะ ตอนแรกอะผมทำแบบเล่นๆแบบ เฮ้ยช่วงนี้ไม่มีอะไรทำว่ะไม่ค่อยรู้คอนเทนต์อะไรเลย ก็แบบอ๋อตั๋ว7 ปีก็น่าสนใจนะไม่ค่อยเห็นช่องไหนทำผมก็เลยแบบ ตื่นมาผมก็อัดแม่งไม่ใช่ตื่นมาอัดแล้วนะผมก็ตอนเช้าๆอ่ะเนาะมันก็เสียงก็แบบแย่มากเลยผมรู้สึกโอ้โหคลิปแม่งคนดูเยอะแต่ว่าคุณภาพคลิปนี่โคตรกาก <laughs> ก็ประมาณนี้เลยเนาะโอ้9 นาทีละผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครจะเปิดกาชาหรือดองกาชารอคอลโบก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะอย่าเกลือนะอย่าเกลือเป็นผมนะโอเคแต่วันแรกมันเอ้ย ก็ปิดคลิปละไปละบ๊ายบายปิดแล้วไม่ใช่หรอปิดแล้วโอเคปิด